สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้บ่ได้ไลฟ์สดเด้อมาเฮ็ดวิดีโอให้มึง พามาเมืองผัก ปลูกผักไว้เต็มเลย ผักก็คืนแล้ว เดี๋ยวจะหาที่พอละอีกอาทิตย์ อีกอาทิตย์นี่แหละ เดี๋ยวก็เอาไปช้ำแล้ว ปลูกผักไว้จ้ะ ตรงนั้นก็ปลูก ตรงนั้นก็ปลูก ผักกำลังขึ้น
Ach, Simon, du bist doch Blöcken, der sieht ihr doch nicht.
นี่กำลังขึ้น ผักกำลังขึ้นจ้ะ ตรงนี้ก็กำลังขึ้น อะไร อะไร มา ชมสวน ชมสวน มองได้ปลูกได้ก็ปลูก มันช่วงฤดูใบไม้ผลิเนาะ
Ich noch mal gucken,
เบิ่งผัก เบิ่งผัก ผักซีลาวกำลังขึ้นเด้อจ้า นี่ผักกาดหอม ผักกาดหอม หยุดโคโรนาอยู่บ้านจะเฮ็ดหยังเนาะ ไปซื้อต้นที่เขาเพาะไว้สำเร็จรูปมาปลูกก็แพง แล้วก็ช่วงนั้นร้านก็ปิด นี่ อันนี้ก็บ่อน้ำแบบสบายๆ นั่งอยู่สวนหลังบ้านแบบสบายๆ ชมนกชมไม้ ฟังเสียงนกเสียงกา วิบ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 ไป ปลามันขึ้นมากินอาหาร ปลากำลังขึ้น เห็นบ่ ปลาทอง เห็นบ่จ้ะ ดอกบัว เพิ่งไปซื้อมาเมื่อวาน ช่วงฤดูใบไม้ผลิกำลังมา นี่ก็ตามแม่อยู่นั่นแหละ ปลูกดอกไม้ ช่วงดอกไม้ออก อันนี้ก็ปลูกไว้บักแตง สิรอดบ่รอดบ่รู้
Unten ist jetzt gar nicht mehr kalt.
มันสิตายซะบ่นะ บักแตง อันนี้ต้นสตรอเบอรี่ ซื้อมาเป็นกระถางเลย กำลังออกดอก
Ich sage, hier diesen, was er schon lange hier drin hat,
กำลังออกดอก
rausgezogen hier.
มึงมันสิมีหน่วยบ่ปีนี้
Hat er vorne an der Schnauze?
ข้างล่างก็ปลูกบักแตง ปลูก
Hat er da
ต้นข้าวโพดไว้ เพาะต้น ชำต้น เพาะต้นข้าวโพดไว้ให้ลูก
Den hast du ja wieder gefunden, die Zecke, ne?
Ja, weil ich wollte mal die Sachen rausbringen.
นี่ ขึ้นแล้วนี่ เห็นบ่นี่ เพาะต้นข้าวโพดไว้ให้ลูก อันนี้มันเป็นข้าวโพดหวานนะจ๊ะ
Wo ist denn der kleine Eimer?
ลูกไส้มา กิน
Hier, hol dir mal, Simon.
อันนี้ก็ ต้น
Ich wollte schnell hier sauber machen.
มิ้นท์ มินสัน
Wo ist er denn da?
เปปเปอร์มินต์นะแม่ ปลูกไว้จุดนั้นกับผักคือกันจ้ะกำลังขึ้นกำลังขึ้น
Ganz.
Grün meinst du?
Meinst du es grün? Grün ist aber ganz schön.
กำลัง ขึ้นกำลังเพาะ
Weißt du, wenn es jetzt immer so schön warm ist, dann wird das auch wärmer hier. Nicht, nein, da den kleinen Mini-Becher. Den Plastikbecher, den du weggeworfen hast.
อันนี้ก็เพิ่งเฮ็ดเสร็จใหม่นี่
Hier hast du ihn doch hingeworfen.
อันนี้เอาไว้สำหรับแช่เท้าไว้ลูกเล่นเฉยๆ อากาศร้อนๆแน่ก็มาแช่คลายร้อนมันก็ได้อยู่
Schmeckt nicht gut, das ist nicht zum Trinken gut.
Trink nicht bei แอะ
Komm mal her, Simon. Die kannst du ruhig anfassen, Simon. Mensch.
Was denn?
Der gibt mir das Ding nicht hier. Gib her.
Ihr mag peinlich, ihr mag peinlich, ich mag euch in Video gleich.
Oh, der ist ja noch.
So, Simon, guck mal, dein Auge. Sei mal, wie laut ist denn? แพ้ได้ไหนแพ้แพ้นี่ให้ขึ้นบ้านแล้วเกณฑ์เฮาไปเดนัวลีกเอาฟอนเดดิ้งเดสาวนี่กูด So. Und, wie siehst du?
Ja, super, wie ein Kneippbecken fast. Aber ich kann es besser aushalten, ist nicht ganz so kalt wie ein Kneippbecken. Meine Beine sind schon warm jetzt da drin, aber am Anfang ist sehr kalt. Auch wenn ich hier so jetzt drauf schütte, wow, das ist schon sehr kalt.
Aber tut gut, oder?
Ja, sicher. Sehr erfrischend.
นี่เพิ่งเฮ็ดเสร็จเมื่อวานนี่ ขุดหลุมจักประมาณมื้อเดียวก็แล้ว ตอนนี้ก็ไปซื้อมา เท่าใดเนาะราคามันก็ประมาณ 5,000 กว่าบาท 5-6,000 นี่แหละ แค่นี้แหละนี่ แต่มันก็ทนทานแข็งแรงนะเนาะ หน้าหนาวก็ตั้งไว้บ่แตกบ่หยังหน้าหนาวก็ตั้งไว้สิแหละบ่ต้องเก็บบ่ต้องรื้อโบกมือบ๊ายบายหน่อย ชัดบ๊ายบายหน่อย บอก tut gut
Bye bye หน่อย
บ๊ายบายครับ
Bye bye ครับ
อากาศดีดีนะ
เทำอะไรครับ
ช่วยด้วย
มากินยา
<laughs> ช่วยด้วย